สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูนะคะ ในวิชาสังคมศึกษานะคะ ในคาบที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องพระรัตนตรัยไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคาบต่อไปนะคะ เป็นคุณครูนะคะ จะสอนเรื่องโอวาทสามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าโอวาทสามเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
โอวาทสามกันไหมคะ โอวาทสามนั้นก็คือหลักธรรมที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา และเป็นโอวาทที่พระพุทธเจ้าแสดงแก่พระสงฆ์ค่ะ ซึ่งโอวาทสามนั้นจะประกอบไปด้วย การไม่ทำความชั่ว การทำความดี และสุดท้ายคือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ค่ะ ในวันนี้พี่จะพาน้องๆไปเรียนกับหนึ่งในโอวาทสามก่อนค่ะ เรามาเรียนรู้กับการไม่ทำความชั่ว หรือเบญจศีลกันก่อนนะคะ เอาละค่ะน้องๆ ตอนนี้ที่โรงเรียนของพัด เต้ย เบิ้ม พักเที่ยงแล้ว เรามาดูกันสิคะว่าพักเที่ยงแล้ว เด็กๆทำอะไรกัน
เอาละค่ะน้องๆ ตอนนี้ที่โรงเรียนของพัด เต้ย เบิ้ม พักเที่ยงแล้ว เรามาดูกันสิคะ ว่าพักเที่ยงแล้ว เด็กๆทำอะไรกัน
นั่นเสียงนกร้องนี่เพื่อนๆ เราไปดูกันดีกว่า
นั่นไงลูกนกบนต้นไม้ เอาลงมาเล่นดีกว่าเพื่อนๆ พัด เอาไม้เขี่ยเลย เราจะเอาก้อนหินปา จะดีเหรอ เราว่ามันจะตกลงมาตายนะ อย่าไปยุ่งกับมันเลย
ไม่เป็นไรหรอก
เด็กๆ ทำอะไรกันคะ
เมื่อสักครู่พวกผมได้ยินเสียงนกร้องครับ เลยเดินหา เห็นลูกนกอยู่ด้านบนเลยจะเอามันไปเล่นกัน
ด้วยการเอาไม้เขี่ยและเอาก้อนหินปาเหรอคะ นักเรียนคะ การที่เอาไม้ไปเขี่ย หรือเอาก้อนหินไปปาลูกนกนั้น เราอาจจะทำให้ลูกนกได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นถือเป็นการผิดศีลข้อที่หนึ่งคือ เว้นจากการเบียดเบียน รังแก ทำร้ายหรือฆ่าสัตว์เลย เด็กๆลองคิดว่าถ้าเป็นตัวของเราเอง มีคนเอาก้อนหินมาขว้างปา เราก็ยังรู้สึกไม่ชอบ รู้สึกเจ็บ สิ่งมีชีวิตอื่นๆก็เช่นเดียวกันค่ะ
ครับคุณครู พวกผมจะไม่ทำร้ายหรือเบียดเบียนสัตว์อีกแล้วครับ
ดีมากค่ะเด็กๆ เพราะการที่เราไม่ทำความชั่วนั้น ถือเป็นการปฏิบัติตามหลักธรรมได้เหมือนกันนะคะ
ได้ด้วยเหรอครับคุณครู แค่เราไม่ทำความชั่ว
ใช่ค่ะ สิ่งที่นักเรียนทำเป็นการผิดศีลคือการรังแกสัตว์ ตามหลักโอวาทสามในพระพุทธศาสนาค่ะ ที่สอนให้เราไม่ทำความชั่ว ทำแต่ความดี และทำจิตใจให้บริสุทธิ์ รู้แบบนี้แล้วต่อไปอย่าทำอีกนะคะ
ครับคุณครู
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ วันนี้เพื่อนๆของเราเกือบทำผิดศีลไปหลายข้อเลยนะคะ การไม่ทำความชั่วทั้งปวงนั้น เราจะต้องไม่ทำความชั่ว ทั้งกาย วาจา และใจนะคะ
อ่าเป็นไงกันบ้างคะเด็กๆดูแล้วดูคลิปวิดีโอแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพราะเด็กๆก็ทำกันอยู่แล้วเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะว่าโอวาทสามเนี่ยมีอะไรบ้างโอวาทสามเนี่ยมีทั้งหมดสามข้อใช่ไหมคะข้อที่หนึ่งคือ ละเว้นจากการทำชั่วนะคะข้อที่สอง อะไรเอ่ย ทำแต่ความดีข้อที่สามทำจิตใจให้ผ่องใสใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูนะคะจะมีกิจกรรมนะคะให้นักเรียนทำนะคะเป็นแผนภูมิทำความดีนะคะเราจะทำความดีทำอะไรบ้างครูไผ่ยกตัวอย่างให้ฟังเช่นช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนะคะล้างจานถูบ้านฝาดบ้านนะคะหรือว่าตั้งใจเรียนนะคะก็เป็นความดีนะคะหรือนอกเหนือจากนั้นก็ได้นะคะเดี๋ยวนะคะครูไผ่จะมีแผนภูมินะคะให้นักเรียนนะคะเขียนลงไปนะคะแล้วนักเรียนนะคะอย่าลืมนะคะส่งมาให้คุณครูดูด้วยและบายสีด้วยก็ได้นะคะทำให้สวยงามเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าใครจะทำสวยที่สุดนะคะแล้วเรามาดูซิว่าที่เราเรียนมาเราเข้าใจไหมหรือว่างานที่เราทำมาเนี่ยสวยงามคุณครูจะได้ชื่นชมนะคะเดี๋ยวคุณครูจะรอนะคะรอรอดูผลงานของนักเรียนนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ